สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้ผมนครตะลอนทัวร์อยู่ที่จุดเชื่อมของถนนหมายเลข สิบสอง สายใหม่ หรือถนนซีเลนสายใหม่นะครับ ที่สร้างระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาจังหวัดมุกดาหาร มื้อนี้นะผมมาอยู่จุดสิ้นสุดนะครับของถนนซีเลนสายใหม่ หรือทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายใหม่นะครับ นี่คือจุดสิ้นสุดนะครับ จากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จนมาถึงจุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรครับ ครับด้านนี้คือทางซีเลนมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ช่วงนี้บ่ได้เปิดใช้หรอกครับ เพราะว่ายังบ่แล้วอยู่ช่วงเขาเหลืออีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ จุดเชื่อมนี้จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอคำชะอีออกมา สี่ กิโลเมตรนะครับ ตามถนนหมายเลข สิบสอง สายเดิมนะครับ จากคำชะอีไปมุกดาหารนะครับ ถนนหมายเลข สิบสอง สายใหม่ก็มาเชื่อมกับหมายเลข สิบสอง สายเก่าอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ผมเดินอยู่นี่แหละครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอคำชะอีประมาณ สี่ กิโลครับ เมื่อนี้นะครับผมสีรีวิวจากตรงนี้แหละครับ เข้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นถนนหมายเลข สิบสอง เส้นเดิมนะครับ จากตรงนี้ แต่ว่าเป็นถนน สี่เลนครับ เป็นถนนสี่เลน เดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ ติดตามเราเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมสิพาเข้าตัวจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ ตรงไปคือจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไป สี่ กิโลคือตัวอำเภอคำชะอีนะครับ ตรงนี้คือบริเวณจุดเชื่อมระหว่างทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายใหม่นะครับ กับหมายเลข สิบสอง สายเก่า เป็นอย่างไรนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ ติดตาม ชมเบิ่งนะครับ พาเข้าจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับผมกำลังขึ้นทางยกระดับนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายใหม่นะครับ เชื่อมกับหมายเลข สิบสอง สายเก่านะครับถ้าเลี้ยวขวากับเขาอำเภอคำชะอีนะครับ ประมาณ สี่ กิโลนะครับ เข้าตัวอำเภอนะครับ ตรงไปกับไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ สามสิบเอ็ด กิโลครับ วันนี้ผมสีรีวิวจากตรงนี้แหละครับ จากจุดเชื่อม จุดสิ้นสุดของทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายใหม่ สี่เลน จากกาฬสินธุ์มามุกดาหารนะครับ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ มื้อนี้ผมสีรีวิวจากนี่แหละครับ เข้าตัวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับหลังจากลงทางยกระดับลงมานะครับก็สิเข้าถนนหมายเลข สิบสอง สายเดิมนะครับ สิเริ่มจากอำเภอคำชะอีไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลครับ นี่ครับตามป้ายครับจุดจุดเชื่อมนี่สิอยู่บ้านหนองบงนะครับ บ้านหนองบง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่นี่คือบ้านหนองบงนะครับ ด้านซ้ายมือคือเป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบงนะครับ นี่ก็คือหมู่บ้านบ้านหนองบงนะครับ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลข สิบสอง จากอำเภอคำชะอี ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นถนนสี่เลนอยู่แล้วครับ ช่วงนี้รถวิ่งสบายเลยครับ นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ก็จะเห็นสองข้างทางนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นถนนที่มีวิวสวยนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับนี่ครับ ถนนสี่เลนวิ่งสบายนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตำบลหนองเอียนนะครับ ตำบลหนองเอียน นี่ครับ เป็นตำบลหนองเอียน อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ หรือบ้านหนองเอียนนะครับ บ้านหนองเอียนนะครับ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นตลาดนะครับ ตลาดตำบลหนองเอียนนะครับ รถจอดได้หลายเป็นตลาดได้ครับนี่ มีความเจริญครับ ทุกถนนสี่เลนนี่เจริญครับ แต่ก่อนบ้านหนองเอียนก็เป็นบ้านดงแล้วครับ เมื่อถนนสี่เลนมากก็เจริญเลยครับ นี่ครับ วิ่งออกจากบ้านหนองเอียนนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสะพานลอยนะครับ สำหรับให้คนข้าม เพราะว่าถนนสี่เลนนี่ข้ามยากเลยครับ ต้องมีสะพานลอย อย่างน้อยๆก็หนึ่งแห่งนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันพีทีครับ อยู่บ้านหนองเอียนนะครับ พี่น้องเดินทางมาเส้นนี้ก็บ่ต้องห่วงนะครับ มีปั๊มน้ำมันบริการตลอดเส้นทางนะครับ นี่ครับออกจากบ้านหนองเอียนนะครับ มาเห็นเจ้าหน้าที่กำลังตีเส้นนะครับ ตีเส้นถนนใหม่นะครับ ตีเส้นขาวนะครับถนน นี่ครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วอาจสิบ่ค่อยเห็นรถวิ่งปานใดได้ครับ เพราะว่าเส้นไปจังหวัดมุกดาหารนี่รถก็วิ่งหน่อยนะครับ อาจสิบ่หลายปานใด เป็นน้ำมือครับ แต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หลายนะครับ แต่วันธรรมดาก็หน่อย เอาเลยครับ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือถนนหมายเลข สิบสอง ช่วงจากอำเภอคำชะอีไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นถนนสี่เลนครับ สองข้างทางก็สิมีหมู่บ้านไปตลอดครับ เพราะว่าถนนสี่เลนไปฮอดไสนี่มักสินำความเจริญไปให้ให้หมู่บ้านนะครับ มีความเจริญหลายหลายขึ้นนะครับ การคมนาคมสะดวกสบายก็การเดินทางสะดวกสบายก็ ความเจริญก็มาครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็มีมากครับ เมื่อมีถนนสี่เลนนะครับ สองข้างทางก็สิเป็นทุ่งนาโล่งๆอยู่ครับ เขียวกำลังเตรียมที่ลงเฮ็ดนาครับเดือนพฤษภาคม ถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ ช่วงจากอำเภอคำชะอีไปจังหวัดมุกดาหาร เป็นถนนเชื่อมอินโดจีนครับ เป็นถนนสายสำคัญเลยครับ ถนนสายนี้ ถนนระเบียงเศรษฐกิจนะครับ ระหว่างตะวันออกถึงตะวันตก ระหว่างเมืองดานังประเทศเวียดนาม ถึงเมืองเมาะลำเลิงประเทศพม่านะครับ เป็นส่วนหนึ่งครับ ของถนนระเบียงเศรษฐกิจ เอาตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านพึ่งแดดนะครับ ตำบลพึ่งแดด อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารอยู่ครับ นะครับ นี่เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าตรงไปก็สิเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านกั้นเหลืองนะครับ แล้วก็สิไปสอดอำเภอดงหลวงนะครับ เลยไปอำเภอนาแก่ก็ได้ครับ ไปได้ไปได้สุทางครับเข้าไปนี่เป็นไฟแดงครับ เรียกว่าไฟแดงพึ่งแดดนะครับ บ้านพึ่งแดด ตำบลพึ่งแดดนะครับ เอาไฟเขียวแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง เดินทางเข้าจังหวัดมุกดาหารครับมื้อนี้ถนนสี่เลนดีดีครับ แล่นสะดวก รถก็บ่หลายครับ เมืองมุกดาหารก็เป็นเมืองชายแดนนะครับ เมืองท่องเที่ยว เมืองประตูสู่อินโดจีนนะครับ ในช่วงหลังๆนี่ก็เศรษฐกิจพัฒนาหลายครับ มุกดาหาร เพราะว่าพี่น้องนะครับมาเที่ยวหลายนะครับ มุกดาหาร มีหม่องเที่ยวหลายครับ อยู่มุกดาหาร เช่น ตลาดอินโดจีนริมโขง ภูผาเทิบ วัดภูมโนรม แก่งกระเบานะครับ อีกหลายๆแห่งนะครับ มุกดาหาร ไร่ดอกไม้สวยๆนะครับ ผมเคยไปกันไร่ผ้าทองนะครับ เบิ่งดอกไม้สวยๆอยู่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ ข้ามไปสะหวันนะเขตเนี่ย โอ้ เศรษฐกิจขยายตัวหลายเลยครับ นี่เป็นปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ อยู่ข้างซ้ายมือ ถนนชยางกูลนะครับ ที่ออกไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวนะ มีห้างหลายเลยครับ เช่นห้างบิ๊กซี ห้างโลตัส ห้างโรบินสัน หรือขายวัสดุบ้านนะครับ ไปตั้งหลายหลายครับอยู่หั่น เพราะว่าผู้มาซื้อนี่บ่แม่นแต่พี่น้องอยู่มุกดาหารครับ พี่น้องอยู่ทางสปป.ลาวนะครับ ทางสะหวันนะเขต ก็ข้ามสะพานนะครับ มาซื้อนะครับ มาจับจ่ายห้างต่างๆนะครับ ที่อยู่ในมุกดาหาร อันนี้เป็นบิ๊กดีนะครับ โครงหลังคาเหล็กบิ๊กดี อุปกรณ์บ้านครับ แต่เดี๋ยวนี้เกิดโควิดระบาดนะครับ โควิดระบาดรอบสามนี่ถือว่ารุนแรง อันนี้ก็ปั๊มปอตอทอครับ อยู่ขวามือก่อนเข้าจังหวัดมุกดาหาร โควิด สิบเก้า ระบาดรอบสามนี่ครับ รุนแรงครับ ก็ต้องปิดด่านนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างมุกดาหารกับสะหวันนะเขตก็ข้ามไปมาหากันบ่ได้ครับ ยังปิดด่านอยู่ ถ้าสมมติว่าบ่มีโควิดเปิดด่านเศรษฐกิจก็ดีครับ พี่น้องลาวก็ข้ามมาซื้อ นะครับ อยู่โรบินสัน อยู่บิ๊กซีนะครับ ผมเคยไปผมก็เห็นประจำครับ พี่น้องทาง ฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ มาเที่ยวมุกดาหารนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ด่านปิดครับ โควิด สิบเก้า ระบาด นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึง สี่แยกไฟแดง เรียกว่าถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นเข้าใจง่ายว่าถนนบายพาสนะครับ นะครับ ก่อนที่เข้าจังหวัดมุกดาหาร นะครับ จะต้องมาเจอไฟแดงนี่ เป็นไฟแดงแรกครับ ของถนนวงแหวนรอบนอก หรือถนนบายพาสนะครับ ถนนรอบเมืองนะว่าง่ายๆนะครับ เจอถ้าตรงไปก็เข้าตัวเมืองมุกดาหารนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลนะครับ เป็นไฟแดงแรกนะครับ ที่เจอก่อนจะเข้าตัวเมืองมุกดาหารนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเป็นจังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปจะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลครับ ตรงไปก็เข้าตัวเมืองมุกดาหารมื้อนี้นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ สิพาพี่น้องตรงเข้าไปยัง ตัวเมือง มุกดาหารนะครับ เดี๋ยวสิพาชมเมืองมุกดาหารสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องตามผมเข้าไปในตัวเมืองมุกดาหารครับ ครับไฟเขียวแล้วครับ สี่แยกบายพาสครับ ภาษาถนนก็สิเอิ้นถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ อันนี้ยังเป็นถนนหมายเลขสิบสองอยู่ครับ ขวามือสิเป็นการประปาส่วนภูมิภาค อยู่หม้องหันสิมีร้านขายลาบขายก้อยนะครับ ผมเคยมากินอยู่หันแซ่บๆครับ เป็นร้านขายลาบครับ ขายก้อย นะครับ ของจังหวัดมุกดาหาร นี่ครับ ยังเป็นสี่เลนอยู่ครับ ยังเป็นถนนหมายเลขสิบสองอยู่ครับ นะครับ สิไปเชื่อมกับถนนชยางกูลนะครับ จังสิสิ้นสุด ครับถนนชยางจูน ถนนชยางกูลสิมาแต่จังหวัดอุบล จังหวัดอำนาจเจริญครับ กติผ่านมุกดาหารขึ้นไปพุ่นละครับ ทางนครพนม นะครับ ถนนหมายเลขสิบสองก็สิมาเชื่อมนะครับ มาเชื่อมตรงไฟแดงนี่ครับ ไฟแดง ไฟแดงที่สองนะครับ หลังจากไฟแดงบายพาส นะครับ เป็นไฟแดง ตลาดหัวมุมเมืองใหม่นะครับ นะครับ เป็นถนนหมายเลขสิบสอง เชื่อมกับถนนชยางกูล ถนนชยางกูลสิเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ เป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง นี่ครับ ตอนนี้เป็นที่แยกไฟแดงตลาดมุมเมืองนะครับ เป็นถนนหมายเลขสิบสองมาเชื่อมกับถนน สองหนึ่งสองนะครับ หรือเรียกว่าถนนชยางกูล นะครับ นี่ผมตรงเข้ามาครับ ผมตรงเข้าไปในตัวเมือง มุกดาหาร นะครับ ตอนนี้เรียกว่าถนน พิทักษ์พนมเขตนะครับ นะครับ นี่คือถนนพิทักษ์พนมเขตนะครับ จะเริ่มจาก สี่แยกไฟแดง ตลาดหัวมุมเมืองใหม่นะครับ เข้ามาในตัวเมืองมุกดาหารนะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ แต่ว่าเป็นถนนย่านเศรษฐกิจเลยครับ สองข้าง ก็ที่เป็น ตึกรามบ้านช่อง ด้านขวามือนี่เป็นโรงเรียน เมืองมุกดาหารนะครับ นี่ครับเป็นถนนสองเลนนะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจเลยครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจ ของเมืองมุกดาหารเลยครับ ที่มีห้างร้านหลายครับ เบิ่งตึก โรงแรมก็หลายครับ ด้านซ้ายมือ นะครับ ก็สิเป็นโรงแรมครับ เข้าไปจากถนนนี้ประมาณจักร้อยเมตร ห้าสิบเมตร ก็สิเป็นโรงแรมครับ เป็นย่านธุรกิจที่สำคัญนะครับ ผมกำลังวิ่งอยู่บนถนน พิทักษ์พนมเขตนะครับ ตรงไปก็สิลงไปพุ่นแหละครับ ตลาดอินโดจีน ลงไปริมน้ำโขงนะครับ ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตัวเมืองมุกดาหารนะครับ มุกดาหารก็มีความเจริญหลายครับเดี๋ยวนี้ เบิ่งตึกรามบ้านช่อง ขยายตัวหลายครับเศรษฐกิจ เพราะว่าเป็นเมืองชายแดนเมือง เปิดประตูสู่อินโดจีนครับ ครับจะมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสวรรณเขต มีความเจริญหลายครับเมืองมุกดาหารนะครับ เป็นประตูสู่อินโดจีนนะครับ ผู้คนนักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ นะครับ มาเบิ่งสะพานข้ามสะพานไปยังแขวงสะหวันนะเขต นะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจ นะครับของเมืองมุกดาหารนี่ เจริญเร็วครับ ขยายตัวเร็ว นะครับ เป็นเมืองริมโขงอยู่ชายแดน เปิดประตูสู่อินโดจีนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ถนน พิทักษ์พนมเขตอยู่ครับ เป็นสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาล เมืองมุกดาหารนะครับนี่ นะครับ ถนนแก้วกินรีครับ ไป นี่ครับโรงพยาบาลครับ ตึกใหญ่ด้านซ้ายมือ โรงพยาบาล มุกดาหารนะครับ เป็นโรงพยาบาลของรัฐครับ นี่ครับ เอาจากโรงพยาบาลมากาซี ยังเป็นถนน พิทักษ์พนมเขตอยู่ครับ ที่ผมแล่นอยู่เดี๋ยวนี้ นะครับ นี่ครับเป็นวงเวียนนะครับ อยู่บนถนนพิทักษ์พนมเขตนะครับ อยู่ในตัวเมืองมุกดาหารเป็นวงเวียนนะครับ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นลานจอดรถ นะครับ ของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตลาดอินโดจีน ริมแม่น้ำโขงนะครับ จอดรถเมล์ก็ได้ครับ นี่ครับถนนพิทักษ์พนมเขตนะครับ นะครับ มาตรงนี้ติดไฟแดงนะครับ ต่อไปซ้ายขวาก็จะเป็นถนนสมุทรศักดาลักษณ์นะครับ นี่ครับ แต่ตรงไปก็จะเป็นตลาดอินโดจีนริมแม่น้ำโขงนะครับ ผมสิเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามถนนสมุทรศักดาลักษณ์นะครับ นี่คือถนนสมุทรศักดาลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปทางไหนนะครับ ตามผมเบิ่งนะครับ ถนนสมุทร ศักดาลักษณ์นะครับ ถนนสมุทรศักดาลักษณ์ นะครับ ยังเป็นถนนสมุทรศักดาลักษณ์นะครับ เอาตอนนี้ผมเข้ามาถนนสำราญชายโขงเหนือแล้วครับ ถนนสำราญชายโขงเหนือนะครับ ที่เห็นทุ่งสูงอยู่ด้านซ้ายมือนี่คือโรงแรมคำศรีทองชัยนะครับ โรงแรมคำศรีทองชัย นะครับ ผมสิวิ่งตามถนนสำราญชายโขงเหนือไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สิไปสอดถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ ถนนสำราญชายโขงเหนือ จะเลาะเลียบ แม่น้ำโขงไปเลยครับ แต่ว่าผมสิเลี้ยวเข้า วัด ศรีมงคลเหนือครับ เพื่อจะไปชมวิวนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ